คือต้องบอกงี้ครับสำหรับสาย IF ครับนี่คือเป็นประโยชน์ที่คุณจะได้นะครับตอนที่คุณไม่กินอาหารใช่ไหมครับร่างกายของคุณเนี่ยใช้ในส่วนของไขมันส่วนเกินเนี่ยนะครับเป็นพลังงานหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าคนที่ทำผิดพลาดเนี่ยนะครับมักจะสูญเสียตัวของกล้ามเนื้อระหว่างทางที่เขาทำการทำ IF นะผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังคงรักษามวลกล้ามเนื้อให้ดีอยู่ได้หรือคุณสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นมาได้ครับในช่วงที่คุณอดอาหารคุณจะยิ่งเผาผลาญไขมันได้เพิ่มสูงขึ้นคุณจะยิ่งเห็นผลที่ดีในเรื่องของการลดไขมันที่เร็วมากขึ้นครับนี่ก็จะเป็นอะไรที่คนทำ IF ครับผมมักจะมองข้ามคือมองข้ามในส่วนของกล้ามเนื้อตัวเองนะครับแต่หันไปสนใจแค่เรื่องของเวลาในการอดครับเพราะว่าเวลาในการอดเนี่ยคือช่วงเวลาที่คุณได้เผาไขมันใช่ไหมล่ะนะครับแต่จริงๆแล้วครับเราควรต้องมองย้อนกลับมาที่รากฐานของระบบเผาผลาญตัวหลักของเราก่อนครับนั่นก็คือตัวของมวลกล้ามเนื้อของเราครับเพราะว่าค่า BMR ครับอัตราของการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายของเราครับผมนะครับมันอิงกับตัวของกล้ามเนื้อของเราโดยตรงและร่างกายของเราใช้พลังงานถึง 70% ในการเผาผลาญในรูปแบบของการเผาผลาญพื้นฐานตรงนี้ครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามเป็นอย่างยิ่งเลยครับ